วันนี้เราเปรมปรีสุดสดสียินดีล้ำสุดที่จะเอ่ยคำพรำเสกสรรพันนานา ฉลององค์บิดาพระนามาท่านคือยอเซฟผู้เป็นตัวอย่างแบบอันเลิศล้นพ้นมนทิน เราขอท่านพิทักษ์โปรดช่วยรักมีสังไทย ขอท่านโปรดโปรยปรายดุจดังสายสุมาลี จากฟ้ามาสู่ดินกังบนศีลพลันยินดี คำวอนว่ามานีจงปราณีประทานเถิด
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอประทานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสัมพันธ์ของพระจิตสิกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้โอกาสสมโภชนบุญโยเซฟพระสดาของพระนางมารีภูมิจารีนบุญโยเซฟ ไม่มีบทพูดในพระคัมภีร์ แต่เป็นชีวิตที่เงียบ ที่จะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างเงียบๆและวางใจในพระองค์อย่างไร โอกาสนี้ขอให้เราเปิดตาเปิดใจของเรา ฟังเสียงของพระองค์เหมือนกับนบุญโยเซฟเช่นเดียวกันเพื่อได้เข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าในทุกๆกิจการและน้อมจิตใจของเรานั้นทำตามพระประสงค์ของพระองค์ โอกาสนี้ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสามพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิงห์โลดแด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวาย พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้าอาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสามพานุภาพพระทรงมอบให้นักบุญโยเซฟเป็นผู้พิทักษ์รักษาพระผู้ช่วยให้รอดพ้นในปฐมวัย ข้าพเจ้าทั้งหลายขอพึ่งท่านนักบุญเป็นผู้ช่วยวังขอแทน ขอพระองค์โปรดให้พระศาสนาจักรปฏิบัติตามแผนความรอดพ้นจนบรรลุสำเร็จด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือซามูเอลฉบับที่สอง ในคืนนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่นาธานว่า จงไปบอกดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ เมื่อท่านสิ้นชีวิตในวัยชราและถูกฝังไว้กับบรรพบุรุษแล้ว เราจะตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของท่านซึ่งเป็นบุตรของท่านให้เป็นกษัตริย์ต่อจากท่าน เราจะพิทักษ์รักษาอาณาจักรของเขาให้มั่นคง เขาจะเป็นผู้สร้างวิหารให้แก่นามของเรา เราจะดูแลให้ลูกหลานของเขาเป็นกษัตริย์ครองราชย์ตลอดไป เราจะเป็นบิดาของเขาและเขาจะเป็นบุตรของเรา ราชวงศ์และอาณาจักรของท่านจะมั่นคงอยู่ต่อหน้าเราตลอดไป อำนาจปกครองของท่านจะตั้งมั่นอยู่ตลอดไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าข้า ผู้ที่คอยท่าพระองค์ จะไม่ได้รับความอับอาย
ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญความรักมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป ปากข้าพเจ้าจะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกยุคทุกสมัย ข้าพเจ้ากล่าวว่าความรักมั่นคงขององค์ของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ ไว้อย่างมั่นคงในสวรรค์
พระเจ้าข้า ผู้ที่คอยท่าพระองค์ จะไม่ได้รับความอับอาย
พระเจ้าตรัสว่าเราทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือกสรรไว้ สาบานกับดาวิดผู้รับใช้ของเราว่าเราจะให้เชื้อสายของท่านมั่นคงอยู่เป็นนิจจะสร้างบัลลังก์ของท่านให้มั่นคงอยู่ทุกยุคทุกสมัย
พระเจ้าข้า ผู้ที่คอยท่าพระองค์ จะไม่ได้รับความอับอาย
เขาจะเรียกเราว่าพระองค์คือพระบิดาของข้าพเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า และทรงเป็นศิลาที่ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น เราจะรักษาความรักมั่นคงของเราไว้สำหรับเขาเสมอ พันธสัญญาของเรากับเขาจะตั้งมั่นตลอดไป
พระเจ้าข้า ผู้ที่คอยท่าพระองค์ จะไม่ได้รับความอับอาย
บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้องพระสัญญาที่ประทานให้อับราฮัมและลูกหลานที่ว่าเขาจะได้ครอบครองโลกเป็นมรดกนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมบัญญัติแต่เกิดขึ้นโดยความชอบธรรมอันเนื่องมาจากความเชื่อ เพราะเหตุนี้การรับมรดกโดยอาศัยพระสัญญาจึงมาจากความเชื่อเพื่อให้พระสัญญาเป็นของประทานที่ให้เปล่าและประทานให้เชื้อสายทั้งหมดของอับราฮัม ไม่ใช่เพียงให้ผู้ที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติเท่านั้นแต่รวมถึงเชื้อสายทุกคนที่มีความเชื่อเช่นเดียวกับอับราฮัมซึ่งเป็นบิดาของเราทุกคน ดังที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า เราได้ตั้งเจ้าให้เป็นบิดาของประชาชาติจำนวนมาก อับราฮัมเป็นบิดาของเราเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าที่อับราฮัมเชื่อและทรงเป็นผู้นำคนตายให้คืนชีพและทรงทำให้สิ่งที่ยังไม่มีภาวะความเป็นอยู่ได้มีภาวะความเป็นอยู่ แม้ดูเหมือนจะไม่มีความหวังแต่อับราฮัมก็หวังและเชื่อว่าเขาจะเป็นบิดาของประชาชาติจำนวนมากสมจริงตามพระสัญญาที่ว่าลูกหลานของเจ้าจะมีจำนวนมากเช่นนั้นนี่คือความเชื่อซึ่งนับได้ว่าเป็นความชอบธรรมสำหรับเขา พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่พำนักอยู่ในบ้านของพระองค์ย่อมเป็นสุขเขาขับร้องสรรเสริญพระองค์ตลอดเวลา
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ยาโคบเป็นบิดาของโยเซฟพระสวามีของพระนางมารีพระเยซูเจ้าที่ขานพระนามว่าพระคริสต์เจ้าประสูติจากพระนางมารีผู้นี้ เรื่องราวการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นดังนี้ พระนางมารีพระมารดาของพระองค์มั่นกับโยเซฟแต่ก่อนที่ท่านทั้งสองจะครองชีวิตร่วมกันปรากฏว่าพระนางตั้งครรภ์แล้วเดชะพระจิตเจ้า โยเซฟคู่หมั้นของพระนางเป็นผู้ชอบธรรมไม่ต้องการฟ้องหย่าพระนางอย่างเปิดเผย จึงคิดถอนหมั้นอย่างเงียบๆขณะที่โยเซฟกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเข้าเข้าฝันกล่าวว่าโยเซฟโอรสกษัตริย์ดาวิดอย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางนั้นมาจากพระจิตเจ้า นางจะให้กำเนิดบุตรชายท่านจงตั้งบุตรนั้นว่าเยซูเพราะเขาจะช่วยประชากรของเขาให้รอดพ้นจากบาป เมื่อโยเซฟตื่นขึ้นเขาก็ทำตามที่สวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เราคงเคยได้ยินว่า คำนิยามของนักบุญโยเซฟ เป็นบุรุษผู้เงียบขรึม บุรุษผู้พิทักษ์ผู้อารักขา หรือแม้แต่คนที่ช่างฝัน พี่น้องที่รักสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างที่เราพอจะเลียนแบบ อย่างของนักบุญโยเซฟได้เพื่อชีวิตของเรานั้นจะได้ใกล้ชิด จะคอยพิทักษ์ จะคอยรักษาคอยนำทางคอยปกป้องกันและกันเหมือนที่ครั้งหนึ่งนักบุญโยเซฟดูแลปกป้อง พระนางมารี ปกป้อง พระเยซูเจ้าเพื่อเราให้พบกับความรอดพ้น ขึ้นชื่อว่าความชอบธรรมของนักบุญโยเซฟ นักบุญโยเซฟไม่ใช่เพียงแค่ชอบธรรมในเรื่องตามความเชื่อเท่านั้นแต่พยายามยึดในกฎของโมเสส ยึดในกฎของบ้านเมืองและยึดในกฎของครอบครัวเพื่อทำให้ตนเองเป็นผู้ที่ชอบธรรม กฎของโมเสสมีอะไรบ้าง ยามที่ พระเยซูเจ้าเกิด ก็เป็นคนที่พาแม่พระพระเยซูเจ้าไปชำระในพระวิหารตามกฎของโมเสส ยามสิบสองปีก็พาพระเยซูเจ้า ไปนมัสการพระเป็นเจ้า ในเรื่องของครอบครัวกฎของบ้านเมือง เวลาที่เขาบอกให้กลับไปสำรวจสมโนครัวก็ไป ด้วยความนอบน้อมด้วยความเชื่อฟังอย่างเงียบๆในยามที่สับสน ในการที่ต้องดูแลต้องระหกระเหเร่ร่อน ไปในช่วงที่ย้ายถิ่น เพื่อหนีเพื่อให้พระเจ้ารอดพ้นจากความตาย ก็พยายามปกป้องหน้าที่ของกฎของครอบครัวคือเป็นผู้ชายที่คอยปกป้องครอบครัวอย่างสุดความสามารถ พี่น้องที่รักเราก็เช่นเดียวกัน เราเลียนแบบอย่างของนักบุญโยเซฟไม่จำเป็นต้องพูด หรือมีบทพูดอะไรเลย แต่ด้วยความเชื่อ ความหวัง จึงยอมรับ อาจจะไม่เข้าใจในเหตุผลต่างๆ แต่ยอมรับด้วยความไว้วางใจ ในการที่จะปฏิบัติตามกันและกัน ในการที่จะดูแลกันและกัน เคารพกฎเกณฑ์ซึ่งกันและกัน เคารพศักดิ์ศรีซึ่งกันและกัน พ่อขอให้วาจาในวันนี้แบบอย่างของบุญโยเซฟ บุรุษผู้ชอบธรรม บุรุษผู้เงียบขรึม ผู้ไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมาย แต่ยังใช้ชีวิตของเรานั้นเป็นประจักษ์พยานแห่งความเชื่อ ความรักความหวังที่เรามีต่อพระเจ้า เห็นพระเจ้าผ่านทางเพื่อนพี่น้องของเราทุกคน เพื่อเราสามารถมีกำลังใจในการที่จะ จับมือกันและกันสร้างอาณาจักรของพระเจ้าท่ามกลางพวกเราทุกคนสืบไป ขอพระเจ้าอวยพระพร เชิญยืน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพเนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าผู้หนึ่งเดียวของพระเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระบิดาก่อนกาลเวลา
ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า
ทรงเป็นองค์ความสว่างจากองค์ความสว่าง
ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้
มิได้ทรงถูกสร้างแต่ทรงบังเกิดร่วมพระธรรมชาติเดียวกับพระบิดา
อาศัยพระบุตรนี้ทุกสิ่งรับการเนรมิตขึ้นมา
เพราะเห็นแก่เรามนุษย์เพื่อทรงช่วยเราให้รอดพระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์
พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยธรรมภาพของพระจิตเจ้า
และทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
สมัยปอนทิอัสปีลาตพระองค์ทรงเขียนเพื่อเรา
พระองค์สิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้
ทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่สามตามความในพระคัมภีร์
เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระบิดา
พระองค์จะเสด็จมาอีกด้วยพระสิงห์ลอยเพื่อทรงพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย
รัชสมัยของพระองค์จะไม่สิ้นสุด
ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ทรงบันดาลชีวิต
ทรงเนื่องมาจากพระบิดาและพระบุตร
ทรงรับการถวายสักการะและพระเสด็จร่วมกับพระบิดาและพระบุตร
พระองค์ดำรัสทางประกาศก
ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระสัจจะหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบเนื่องจากอัครสาวก
ข้าพเจ้าประกาศยืนยันว่ามีศีลล้างบาปหนึ่งเดียวเพื่ออภัยบาป
ข้าพเจ้ารอวันที่ผู้ตายจะกลับคืนชีพ
และคอยชีวิตในโลกหน้าอาเมน เชิญนั่ง หนังสือเพลงหน้าหนึ่งร้อยสิบสามาม หนึ่งหนึ่งสาม โอ้พระองค์โปรดทรงเมตตารับฟังภาวนา อีกกายาและใจเธอไว้น้อมทูลนำมา รวมบูชาศักดิ์สิทธิ์ของคริสตองค์ ผู้เป็นทรงยิ่งใหญ่นิรันดร์ ถวายด้วยความยินดี ถวายด้วยจิตภักดี ปราณีรับเครื่องบูชา นี่คือปังองุ่นเจือจุนรับเครื่องบูชา เปลี่ยนกลับกลายเป็นกายโลหิตของพระบุตรา เสด็จมาแฝงอยู่ภายใต้เพชรปัง ยังชีวิตให้ผู้รับทาน ถวายด้วยความยินดี ถวายด้วยจิตภักดี ปราณีรับเครื่องบูชา
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้านักบุญโยเซฟได้รับใช้พระบุตรผู้ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารีด้วยความจงรักภักดีฉันใด ก็ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติศาสนกิจด้วยจิตใจสะอาดฉันนั้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระเป็นพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิมงคลที่จะขอบคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน พระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าได้รอดพ้น ในวันฉลองนักบุญโยเซฟข้าพเจ้าทั้งหลายถวายพระพรแซ่ซองสรรเสริญพระองค์ที่ทรงเลือกบุรุษผู้ชอบธรรมผู้นี้ให้เป็นศาสดาของพระนางมารีพรหมจารีพระราชนีพระเจ้า พระองค์ทรงตั้งข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์และรอบคอบผู้นี้ให้เป็นหัวหน้าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ทำหน้าที่บิดาดูแลองค์พระบุตรพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระสิทธิเจ้าทรงบันดาลให้ปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมารดา อาศัยพระบารมีเทพนิกรลูกกันสั้นสองสรรเสริญพระบรมเดชานุภาพ ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงฤทธิไกร เสนาธิราชอวยชัย บังคมไว้พระเจ้าสูงสุด สาธุการสาธุการสาธุการ สาธุการพระเจ้าสูงสุด โอ บุตรพระเจ้าลูกรับกราน สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระนาส่งพระจิตเจ้ามาดันให้ปังและเหล้าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระฤทัยของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันที่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านสิบที่เราเอาเงินขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตสลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอมตะชีวิตกับพระบิดาความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงนึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์เกียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงนึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปเพราะบัติกลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้รับไปแล้วทุกคนขอนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโจเซฟพระสดาของพระนางบรรดาพระสาวกคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดและบุรษีชาวไทยและนักบุญทุกท่านผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพัดสิงโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและหลอมเสร็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและของราชตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสุขกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือสรุปล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์เชิญมาร่วมยินดีกับเจ้านายของท่านเถิด ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ประทานอาหารจากพระแท่นบูชานี้เลี้ยงประชากรของพระองค์ ซึ่งมีความชื่นชมยินดีสมโภชนักบุญโยเซฟ ขอปกป้องคุ้มครองป้องกันทุกคนตลอดไป และทรงพระนามพิทักษ์รักษาพระพรที่ประทานไว้ให้ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ พระบิดา และพระบุตรและพระจิตธรรมพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบคุณจบแล้วจบไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้าสามร้อยสี่สิบเก้า สามสี่เก้า เราขอสดุดีนักบุญองค์หนึ่ง ที่เรียนรู้ซึ้งถึงความรักของพระเจ้า ถือธรรมบัญญัติเชื่อตามพระทรงสั่ง ตรัสทางท่านผู้ทำในก่อนนั้น ด้วยเหตุนี้ไซ ท่านจึงเป็นผู้ชอบธรรม โยเซฟท่านนักบุญที่โปรดปรานของพระเจ้า ฟังเราเฝ้าวิงวอนโปรดสนาเพื่อเรา